คันที่ สี่ ครับ Kawasaki Z แปดร้อย ปี สองพันสิบห้า สุดยอด บิ๊กไบค์สปอร์ตเน็กเก็ต เครื่องยนต์แกร่งพร้อมขี่ทันที สภาพรถสวย เดิมๆ ไม่เคยล้ม ไม่เคยชน รับรองคุณภาพด้วยเลขไมล์แท้เพียง สองหมื่นแปดพัน กิโล รักษาดูแลอย่างดี เอกสารครบทุกอย่าง พร้อมโอนขนส่งได้ทันที กุญแจ หนึ่ง ดอก ตัวรถมาพร้อมของแต่งเต็ม หาแบบนี้ยากครับ ขับขี่สนุก ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และขี่ออกทริป เครื่องยนต์ สี่ สูบ แปดร้อยหก ซีซี เกียร์ หก สปีด เดินเรียบนุ่ม ช่วงล่างแน่น ระบบกันสะเทือนและเบรกไว้ใจได้ ยางสภาพดีพร้อมลุยต่อไม่ต้องเปลี่ยนทันที โครงสร้างเดิมไม่มีปัญหาใด ๆ สอบถามข้อมูลของแต่งเพิ่มเติมจากผู้ขายได้เลยครับ ราคาเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เก้า หก ห้า ห้า ศูนย์ เจมส์ ดูรถได้ที่ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี แนะนำพี่น้องเพื่อนๆ ก่อนตัดสินใจซื้อ ขอให้เดินทางมาดูรถจริง ตรวจสอบสภาพให้ถูกใจ แล้วค่อยโอนเงินทุกครั้งเพื่อความมั่นใจครับ